สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Flawless Rides ช่องที่เราจะพาทุกคนไปสัมผัสโลกของรถยนต์รุ่นใหม่ๆที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีดีไซน์และสมรรถนะที่น่าตื่นตาและวันนี้เรามีอีกหนึ่งรถยนต์ที่หลายคนรอคอยจากค่าย Mazda กับรุ่นที่ได้รับความนิยมมาอย่างต่อเนื่อง นั่นก็คือ Mazda CX-30 รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ที่ยกระดับความหรูหราความปลอดภัยและการขับขี่ที่เหนือระดับกว่าเดิม Mazda CX-30 รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมแนวคิด Less is more ตามสไตล์โคโดดีไซน์ที่ทาง Mazda ยึดถือไว้เป็นเอกลักษณ์เริ่มจากการออกแบบภายนอกที่ดูเรียบแต่หรู เส้นสายบนตัวรถถูกปรับให้โค้งมนมากขึ้น ดูไหลลื่นและมีความพรีเมียมกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบ Signature Wing ขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกับไฟหน้าเลดทรงเรียวที่ให้ความรู้สึกทั้งดุดันและทันสมัย ไฟ Daytime Running Light แบบเส้นโค้งสวยงามช่วยเพิ่มเอกลักษณ์ให้กับรถรุ่นนี้ได้อย่างลงตัว ในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ Mazda ยังเพิ่มความหรูด้วยวัสดุโครเมียมรอบตัวรถ ล้ออลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบแปด นิ้วที่ให้ทั้งความเท่และความมั่นคงเมื่อขับขี่ ด้านหลังของตัวรถยังคงเอกลักษณ์ไฟท้ายทรงวงรีพร้อมไฟเลดเต็มรูปแบบให้ความรู้สึกสปอร์ตและหรูหราในเวลาเดียวกัน กันชนท้ายออกแบบใหม่ให้ดูแข็งแรงมากขึ้น เพิ่มรายละเอียดสีดำด้านตัดกับตัวถังสีเงา ช่วยขับเส้นสายให้ตัวรถดูมีมิติมากขึ้น ถ้าเรามองจากมุมด้านข้าง Mazda CX-30 ยังคงรักษาสัดส่วนที่ลงตัวระหว่างความเป็น SUV กับความสปอร์ตของรถคูเป้ เส้นหลังคาที่ลาดลงเล็กน้อยให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยวเหมือนรถสปอร์ตแต่ยังคงความสูงโปร่งของรถ SUV ที่เหมาะกับทุกการเดินทาง เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสาร Mazda CX-30 ปี สองพันยี่สิบหก ก็ยังคงความหรูหราแบบเรียบง่ายแต่ใส่ใจในทุกรายละเอียด ภายในตกแต่งด้วยวัสดุระดับพรีเมียม ทั้งหนังแท้แบบ soft touch และการเย็บตะเข็บด้วยมือในหลายตำแหน่ง แผงคอนโซลกลางได้รับการออกแบบใหม่ให้เรียบหรูและเน้นผู้ขับขี่เป็นศูนย์กลางมากยิ่งขึ้น หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงจาก Bose ลำโพง สิบสอง จุดให้คุณภาพเสียงระดับห้องอัด พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน สาม ก้านหุ้มหนัง พร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติและปุ่มสั่งงานเสียง เพิ่มความสะดวกในการขับขี่โดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย หน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างละเอียด ทั้งความเร็วรอบเครื่องยนต์ระยะทางและโหมดการขับขี่ ในส่วนของเบาะนั่ง Mazda ใส่ใจเรื่องสรีระศาสตร์มากขึ้น เบาะนั่งหน้าออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้ดียิ่งขึ้น ลดอาการเมื่อยล้าในการเดินทางไกล เบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวางสามารถพับแยกแบบ หกสิบต่อ สี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายได้อย่างยืดหยุ่น พื้นที่เก็บของท้ายรถมีขนาดใหญ่เพียงพอสำหรับการเดินทางของครอบครัวหรือทริปสุดสัปดาห์ มาพูดถึงเรื่องขุมพลังกันบ้าง Mazda CX-30 ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ Skyactiv G ขนาด สองจุดห้า ลิตร สี่ สูบให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด แรงม้าและแรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบสอง นิวตันเมตร พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ได้รับการปรับจูนให้ตอบสนองได้อย่างนุ่มนวลแต่แม่นยำ และในบางตลาดยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์แบบไฮบริดใหม่ที่ใช้เทคโนโลยี e-Skyactiv เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยมลพิษ Mazda ยังคงเน้นเรื่องสมรรถนะการขับขี่ที่เป็นหัวใจสำคัญของแบรนด์ ระบบ G-Vectoring Control Plus ช่วยให้รถเข้าโค้งได้มั่นคงมากขึ้น และยังเพิ่มความสมดุลระหว่างการบังคับพวงมาลัยและการยึดเกาะถนน ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ ไอ เอ ซี ที ไอ วี เอ ดับเบิลยู ดี ยังคงมีให้เลือกสำหรับคนที่ต้องการความมั่นใจในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางลื่นทางฝุ่นหรือเส้นทางภูเขา ด้านความปลอดภัย Mazda CX-30 รุ่นใหม่นี้จัดเต็มด้วยระบบ i-Active Sense ที่อัปเกรดให้มีความชาญฉลาดยิ่งขึ้น เช่นระบบเบรกอัตโนมัติแบบ Advanced Smart City Brake Support ที่สามารถตรวจจับทั้งคนเดินถนนและจักรยาน ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนพร้อมช่วยดึงกลับอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control ที่สามารถปรับความเร็วตามคันหน้าได้อย่างราบรื่น และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การจอดรถง่ายและปลอดภัยยิ่งขึ้น ในส่วนของประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมัน รุ่นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตร สามารถทำได้เฉลี่ยประมาณ สิบสามถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพถนนและรูปแบบการขับขี่ ส่วนรุ่น e-Skyactiv Hybrid จะทำได้ดีกว่านั้นมาก ซึ่งถือว่า Mazda ทำได้ยอดเยี่ยมสำหรับรถ SUV ขนาดกลางที่ให้ทั้งพลังและความประหยัดในคันเดียว อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือ Mazda ปรับปรุงระบบกันสะเทือนให้ดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้น ใช้เทคโนโลยีใหม่ที่ช่วยให้รถนุ่มนวลแต่ยังคงการควบคุมที่เฉียบคมตามแบบฉบับ Mazda ดังนั้นไม่ว่าคุณจะขับในเมืองหรือทางไกล CX-30 ก็ให้ความมั่นใจและสบายตลอดการเดินทาง สำหรับราคาจำหน่าย Mazda CX-30 ปี สองพันยี่สิบหก ในตลาดโลกเริ่มต้นที่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ หรือราวๆ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ล้านบาทไทย และสำหรับรุ่นท็อปสุดที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อและอุปกรณ์ครบครัน ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสามห้า ถึง หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าสมเหตุสมผลมากเมื่อเทียบกับคุณภาพ ความหรูหราและเทคโนโลยีที่ได้ ถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกัน เช่น Toyota Corolla Cross